วันนี้เรามาดูหอยที่ เราเลี้ยงไว้กัน ว้าว ลูกใหญ่แล้ว นี่ไงที่เราเลี้ยงไว้กัน ใหญ่มากแล้วอะวันนั้นยังลูกเล็กๆอยู่เลย ดูสิดอลล่า หอยดอลฟาร์ม หอยพี่ดอลล่า ใกล้จะได้อ่อมแล้ว ลูกใหญ่มากเลย อย่างเยอะ น่า แล้วก็ตรงนู้น เยอะมากดูดิ แค่กิ่งเดียว เยอะมาก จะได้ย้ายไปตรงน้ำลึกแล้ว ตรงนี้น้ำตื้น นี้เรามาดู ลูกหอยพี่ดอลล่าที่ปล่อยไว้วันนั้น โตมาก เนี่ย ปล่อยวันนั้นเป็นลูกหอย วันนี้อย่างเยอะ แค่ไม่กี่วันเอง กี่พออาทิตย์หรือยังเนี่ยที่เราปล่อยกัน อุ้ยโตไวมาก ดูนี่ดูนี่ อย่างเยอะอะ โอ้ใกล้จะได้แกงแล้ว
แกงเหรอ
ใช่ ลูกหอย
เย้แกงแกง
แกงหอย ฟีฟ่าชอบกินมากเลย เราก็จะ ตัวใหญ่มาก ดูดูดู นู่นน่ะ วันนั้นเราปล่อยลูกมัน